โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์กันได้แล้ววันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ค่ะ ในรอบแรกธนาคารกรุงไทยได้ตรวจสอบคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยี่สิบสาม ล้านคน ปรากฏว่ามีผู้ผ่านคุณสมบัติในรอบแรก สิบสี่จุดห้า ล้านคน ใน สิบสี่จุดห้า ล้านคนนี้เริ่มตรวจสอบสิทธิ์กันได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ เมื่อตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว หากพบรายชื่อของคุณได้รับสิทธิ์ก็อย่าลืมไปยืนยันตัวตนตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ
ให้เข้าไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เรากดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะหน้าเว็บจะพามาที่หน้านี้นะคะ สามารถกดยินยอมได้เลยค่ะ จากนั้นกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิดให้ถูกต้องนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว กดตรวจสอบข้อมูลได้เลยค่ะ จากหน้านี้ก็จะมีการแสดงผลนะคะว่าคุณได้รับสิทธิ์หรือไม่ค่ะ ซึ่งหากคุณเป็นผู้ที่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัตินะคะ ลำดับต่อไปต้องเดินทางไปยืนยันตัวตนผ่านสามหน่วยงานค่ะ ได้แก่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกส หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ โดยธนาคารกรุงไทยให้บริการยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ยังไม่ได้กำหนดวันสิ้นสุดการให้บริการค่ะ ในขณะที่ธนาคารธกสจะให้บริการยืนยันตัวตนเป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับจากวันที่ประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติค่ะ ก็คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เอกสารสำหรับการยืนยันตัวตนสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาและต้องการเดินทางไปยืนยันตัวตนด้วยตัวเอง ผ่านหน่วยงานคือธนาคารกรุงไทยหรือว่าธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ให้เตรียมเอกสารดังต่อไปนี้นะคะ บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนค่ะ แล้วก็ใบสำคัญการหย่าหรือใบมรณบัตร หรือหนังสือรับรองการตายหรือทะเบียนบ้านที่มีการจำหน่ายการตาย ในส่วนนี้เฉพาะผู้ที่ผ่านเกณฑ์แบบมีเงื่อนไขนะคะ และหากเป็นผู้ที่ไม่สามารถเดินทางไปด้วยตัวเอง สามารถมอบอำนาจได้โดยเตรียมเอกสารเพื่อการมอบอำนาจค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติยังสามารถอุทธรณ์ได้นะคะ โดยสามารถยื่นอุทธรณ์ได้สองวิธีค่ะ คืออุทธรณ์ด้วยตัวเองผ่านทางเว็บไซต์ หรือติดต่อหน่วยงานที่รับลงทะเบียนเพื่อยื่นอุทธรณ์แทนก็ได้ค่ะ